เครือข่ายที่ 6 โอกาสที่ 5 โอกาสในการสร้างความฝันให้เป็นจริง โอกาสในการสร้างความฝันให้เป็นจริง พ่อรวยของผมเคยพูดว่ามีคนเป็นจำนวนมากที่ไม่มีความ ใฝ่ฝันอะไรเลย เพราะอะไรเหรอครับ ผมถาม ก็เพราะว่าคน ความฝันเป็นสิ่งที่มีต้นทุนท่านตอบ จุดประกายความใฝ่ฝัน จุดประกายความใฝ่ฝัน คิมและภรรยาของผม และตัวผมเองได้มีโอกาสเข้าร่วมงานสังสรรค์ที่ผู้นำระดับสูงในธุรกิจการตลาดเครือข่ายท่านหนึ่งจัดขึ้นและคฤหาสน์ของเขาซึ่งมีพื้นที่ถึง 17,000 ตารางฟุตในโรง รถของเขามีรถจอดอยู่ถึง 8 คัน และหนึ่งในนั้นก็เป็นรถลิมูซีนนอกจากนี้ในโรง รถของเขาก็ยังมีบรรดาของเล่นของเขาเก็บอยู่ด้วยตัวบ้านและของเล่น ของ เขาเป็นสิ่งที่ประทับใจผมทีเดียว แต่สิ่งที่ประทับใจผมมากที่สุดก็คือ ชื่อถนนที่บ้าน เขาตั้งชื่อเป็นชื่อสกุลของเขาเอง เมื่อผมถามเขาว่าเขาทำ อย่างไรทางการถึงได้ตั้งชื่อถนนโดยใช้ชื่อสกุลของเขา เขาตอบว่าง่ายมาก ผมบริจาคเงินสร้างโรงเรียนประชาบาลสร้างห้องสมุดทางการก็เลยตั้งชื่อถนนให้เป็นเกียรติกับผม คำตอบนั้นเองทำให้ผมรู้ว่าความฝันของเขานั้นใหญ่กว่า ของผมมาก ผมยังไม่เคยมีความฝันที่จะมีชื่อสกุลของผมเป็นชื่อถนน หรือบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุดแบบนี้เลย เมื่อกลับจากบ้านของเขาในคืนวันนั้นผมตระหนัก ดีว่าถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องเพิ่มขนาดของความฝันของผมสักที โอกาสที่สำคัญ โอกาสหนึ่งที่ผมพบในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายที่ดีก็คือ พวกเขาเน้นถึงความสำคัญของการสร้างความฝัน ผู้นำระดับสูงที่เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมท่านนั้น ไม่ได้นำสิ่งต่างๆออกมาแสดงเพื่อที่จะอวดเรา แต่เขาและภรรยาได้พูดให้กับกลุ่มของเราฟัง ถึงการใช้ชีวิตของความสำเร็จของเขาเพื่อให้กำลังใจแก่พวกเราให้รักษาความใฝ่ฝันของเรา ไว้ให้ได้ ผมไม่ได้กำลังหมายถึงเกี่ยวกับบ้านหลังใหญ่หรือของเล่นของเขา หรือแม้แต่ราคา ของเหล่านั้น แต่ผมกำลังหมายถึงการให้กำลังใจแก่ผู้อื่นให้มีความ ใฝ่ฝันต่างหาก